มาฟังสิ่งที่คนวันอาทิตย์ไม่ชอบอีกหนึ่งเรื่องนะคะ อีกหนึ่งเรื่องที่คนวันอาทิตย์ไม่ชอบเอามากๆ นั่นก็คือ ไม่ชอบคนพูดซ้ำซากค่ะ ไม่ชอบให้ใครมาสั่งให้ทำนู่นทำนี่ซ้ำๆย้ำๆนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ เขาเป็นคนที่มีดีกรี มีความสามารถค่ะ พูดครั้งเดียวเขาก็เข้าใจทำได้ทันที ถ้าใครคิดจะไหว้วานให้คนวันอาทิตย์ทำอะไรให้สักอย่างนะคะ พูดครั้งเดียวเขาก็โอเคแล้วค่ะ ถ้าคุณไปถามย้ำถามซ้ำบ่อยๆ จู้จี้จุกจิก นอกจากเขาจะไม่ทำให้แล้วนะคะ คุณยังจะเจอเขาสวนกลับเข้าให้ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ เขาไม่ชอบคนเซาซีค่ะ ถ้าเซาซีจำจี้จำชัยอะไรเขามากจนเกินไปเนี่ย เขามักจะหงุดหงิดระเบิดลงได้ง่าย ๆนะคะ ถ้าใครนะคะมีเพื่อนร่วมงานเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ โปรดจงระลึกไว้เลยว่า เขาเป็นคนที่มีไหวพริบเป็นเลิศ มีความคิดก้าวไกล มีความสามารถล้นพ้นตัว ทำงานกับเขาต้องแฟร์ๆค่ะ ไม่จู้จี้ขี้บ่น ไม่ทำตัวเจ้ากี้เจ้าการกับเขา รับรองว่างานออกมาดีแน่นอนค่ะ ถ้าใช่พิมพ์ใช่ กดไลค์ กดแชร์ เป็นสะพานบุญร่วมกันค่ะ